โอ้พี่น้อง เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เอาเบิกเงินพันเนี่ยมื้อนี้ว่าสิมาเบิกเงินพันเด้นี่ สิได้บ่พี่น้อง มื้อละพันพะนะเพิ่นว่า เออ สามมีดแล้วพี่น้อง สี่มีดไหม โอ้กินยังก็เว้นน้ำพี่น้อง ฮอดบ่ออกยังก็เว้นพี่น้องเอ้ย มันต้องตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ยขอจำกัดมัน หามันนี่ กินยังก็เว้นมันก็ออกอยู่มันข้าวเดียวนึงมันก็เศร้าหยุดเนี่ยพี่น้อง อุ้ย โอ้ สิลองขายเบิ่งพี่น้อง สิได้บ่ตามเป้าบ่ สี่เมตรพี่น้อง จัดไป โอ้ มีหลายพี่น้องเอ้ย กันพี่น้อง ได้เพราะ ตามเป้าวะพี่น้อง มือละพันวะ ตามเป้าวะ จัดไปเบิ้ง เฮ้ยเมียอีกเถอะ โอ้เศร้าหับ เมื่อยดิพี่น้อง พลาดเป้าไปพี่น้อง พลาดเป้าไปหาร้อยไป นี่พี่น้อง กรีดยางซี่มือได้นี่ สวนหกไร่เจ็ดไร่พี่น้อง โอ้ เมื่อยดิ ได้พอถึงมือละพันพี่น้อง ถึงมือละเท่าไรกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบหกบาทพี่น้อง โอ้ อ่ะพออยู่อยู่หรอกเนาะวันนอกเขา โอ้ยแต่ว่าเมื่อยดิ